หน้ากากปูไปยานะครับหน้ากากปูไปยาเป็นผู้แพ้ในรอบนี้
เห็นหน้าด้วย
คนไทยทั้งประเทศ คนไทยทั้งประเทศจะได้เห็นต่อจากนี้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังหน้ากากปูไปยานี้คือใคร คุณหน้ากากปูไปยาหันหลังครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
คนไทยทั้งประเทศคนไทยทั้งประเทศ
โอ้โหผู้ชม ผู้ชม ผู้ชมตื่นเต้นมากเลยฮะ
คนไทยทั้งประเทศจะได้รู้แล้วนะครับ
ตื่นเต้นชิบหายเลยสัส
ไม่เกี่ยวกับคนพม่าไม่เกี่ยวกับคนลาวคนเขมรที่อยู่ในประเทศไทย
คนไทยทั้งประเทศ
จะฟังแล้วไม่รู้เรื่องเพราะเราเน้นแค่คำว่าคนไทยทั้งประเทศ
โอ๊ยเดี๋ยวหน้ากากหลุด
เอาดนตรีทำดนตรีหน่อยได้ทำดนตรีตื่นเต้น
หน้ากากหูขาด
กูไม่อยากหูหลุดหน้ากากกูไม่อยากหูหลุดไอ้เหี้ย
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าถอดยากๆด้วย
โอเค
ทำท่าทำท่าถอดยากๆด้วย คนไทยทั้งประเทศจะได้รู้แล้วนะครับเออนี่ตัดจะตัดเข้าโฆษณาด้วยไหม
ไม่ต้องตัดแล้วลุย
คนไทยทั้งประเทศจะได้รู้แล้วนะครับทำดนตรีทำดนตรีดนตรีตื่นเต้น
ไร้สาระ พวกนี้มันอิทธิพลอาหาร อืมเจ๊บอก
หน้ากากลีน่าจังเกี่ยวเหี้ยอะไรครับตอนนี้ คนไทยทั้งประเทศจะได้รู้นะครับจากนี้ต่อไปว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังหน้ากากปูไปยา ตื่นเต้นดิทำตื่นเต้นทำตื่นเต้นเฮ้ยเหี้ย
สมสมคนตื่นเต้น
ตื่นเต้นจนคอหักไปแล้ว
ตื่นเต้นเนี่ยมึงตื่นเต้นมึงต้องลุ้นว่าใครคืออยู่หน้ากากหลังหน้ากากปูไปยา คนไทยทั้งประเทศคนไทยทั้งประเทศหันถอดยาก ถอดยากถอดยากมากเลยทำท่าถอดทำท่าถอดดิทำท่าถอด
ทำหน้าสวย เปิดมาต้องหน้าสวยนะ
ต้องทำดิ
หนึ่ง สองถอดหน้ากากครับ
เปิดหน้ากากครับ
มันก็ถอดไปเยอะ
เปิดหน้ากากครับ
ทำหน้าสวยๆด้วย ทำหน้าสวยๆด้วยไอ้สัตว์
ถอดได้ยังวะ
เดี๋ยวจับจับจับหน้ากรรมการด้วยทำท่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นเร็วตื่นเต้นแล้ว
หน้ากากทำตื่นเต้นไอ้เหี้ยอะไรแกะกุ้ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคอหักแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้นคอหัก ไอ้เหี้ยตื่นเต้นคอหักแล้ว
ตื่นเต้นดิ
โอ้โหตื่นเต้นมากเลย
ทำตื่นเต้นทำตื่นเต้น
อ่ะถอดหน้ากาก
เปิดหน้ากากครับ
เหี้ยสัตว์ เอาสวยนะมึงสวยนะมึง
ถอดได้ยัง
สวยดิ
ไม่ใช่หรือเปล่าวะไอ้คนเนี้ย
แล้วก็ต้องเปิดมาแล้วก็สะบัด
โอ้ นี่
อ๋อเด็กคนนี้เอง
นี่ นี่เปิดหน้ากากแล้วเหรอครับ
ไม่เปิดดีกว่าไหม
นี่เปิดหน้ากากแล้วเหรอครับ โอ้โห
ใส่กับไป
หลังหน้ากาก
เอาดิเอาดิ
กับหน้ากากไม่ต่างกันเลย
เอานี่ไปใส่แทนสวยกว่า
ทำไม
โอ้ ดูไม่ต่างเลยครับ สวยเท่าหน้ากากเลย
ดราม่ามากเสียดีใจมากค่ะ
ร้องไห้จริงนะ
ยังไม่ถามร้อยถามก่อน
ร้องไห้ดีๆร้องไห้จริงๆเอาน้ำตาไหล น้ำตาไหล น้ำตาไหลหนึ่งสองสามน้ำตาไหล น้ำตาไหล
ร้องร้องแบบเหี้ยอะไรครับ
ดีใจค่ะ ไม่คิดว่าทุกคนจะ ดีดีดีใจกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคำถามครับทำไมถึงเป็นหน้ากาก
ปูไป
ปูปยาครับเหตุผลอะไรที่หน้ากากเป็นหน้ากากปูยา
สวยเหมือนกันเลย
Born to be model
เออ คุณหญิงกับสอนเป็นเป็น เอช อาร์ ระดับต้นๆของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
เออ ทำไมตอนที่รายการติดต่อไปเนี่ยทำไมถึงยอมสละเวลามาร่วมกับ The Mask Singer ครับ
ก็ก็คิดว่ารายการนี้ดีอะนะคะ น่าสนใจก็เลยมาค่ะ
โอ้ตอบตอบดีมีเรตติ้งกับรายการนะครับ โอเคขอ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 เชิญกรรมการตรงนี้ต่อไปจะมีผลงานอะไรให้กับ
เราหมุนไปเองนะ
ต่อไปนะคะก็ก็จะย้ายย้ายที่ทำงานนะคะแล้วก็น่าจะมี
นิ่ง นอนคว่ำดีนะ
ให้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ
เขาเขาเป็นที่อะไรครับ
มันไม่สนใจหนูอ่ะ
มีเสียงด้วย ต้องเข้าไปใกล้ๆได้เสียงได้เสียง
อ่ะไปดิเดินไปดิมึงเดินไปดิมึงเดินไปดิอ่ะตามสคริปต์เดินไปดิ
กล้องกล้องกล้องตามกล้อง
กล้องตามไปแฟนตาม
ใกล้นิดนึงใกล้นิดนึงจะมี sound effect อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอา sound effect ก่อนเอา sound effect ไปใกล้ๆกัน
ลงด้วยนะ
พี่ เขาเปิดหน้ากากแล้วนะเนี่ย สนใจ
สนใจกูนิด
ใจด้วยเนี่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 ยเปิดหน้ากากเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเฮ้ย ไม่สนใจอ่ะพอแล้วหนูจะกินข้าว
โอเค